รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับเราสองคนในเช้าวันหยุดสบายๆแบบนี้ พร้อมสาระธรรมดีๆที่จะทำให้ทุกท่านมีความสุขกับชีวิตมากยิ่งขึ้นในรายการพุทธปัญญาภิรมย์ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเรายังคงมีพรดีอีกมากมายจากหลากหลายพระอาจารย์ชื่อดังมามอบให้ ขอเชิญไปรับพรนั้นพร้อมๆกันเลยนะคะ ในช่วงแรกของรายการธรรมาภิรมย์ค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
วันเวลา ลดน้อยถอยลงไป มีสิ่งใดเป็นประโยชน์โปรดรีบทำ ข้อคิดในวันนี้ก็อยากจะ เตือนสตินะให้ท่านทั้งหลายมีสติเมื่อมีสติแล้วก็จะไม่เกิดความประมาทในชีวิต วัน ที่ผ่านไปนั้นจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีซึ่งเราเรียกว่า ขึ้นปีใหม่ อย่างนี้เป็นต้นจริงๆแล้วมันก็มีการหมุนเวียนไปอยู่ตลอดเวลาแต่จริงๆสาระที่สำคัญนั้นก็คือ อยากจะให้ ญาติโยมทั้งหลายหรือสาธุชนทั้งหลายเนี่ยกลับมาพิจารณาตัวเอง ว่าเมื่อวันเวลาผ่านไป วันเวลาล่วงไป เรามันมีสิ่งใดที่เป็นประโยชน์และเราได้รีบทำหรือไม่ เพราะวันเวลานั้นไม่เคยคอยใคร อยากจะ ให้สติว่า เมื่อวันเวลามันไม่รั้งไม่รอไม่รอคอยเราเช่นนี้แล้วเนี่ยอยากจะให้พิจารณาถึงคุณงามความดีที่มี เอ่อที่เกิดแก่ตัวเองที่ตัวเอง ควรมี โดยเฉพาะ ถ้าเราได้เดินทางชีวิตของเรามาไกลโขแล้วเนี่ยเราจะพิจารณาตัวเองอย่างไรว่าเวลาที่เหลืออยู่นั้นน่ะสิ่งที่ดีที่งามที่เราควรจะทำเพื่อเป็นกุศล เป็นปัจจัยหนุนส่งให้ไปสู่ ภพหน้าชาติหน้านะในในในภพหน้าชาติหน้าเนี่ย ที่จะเป็นหนุนส่งของเราไปพบในสิ่งที่ดีที่งามนั้นก็คือกุศลคุณงามความดีดังที่ท่านกล่าวว่าปุญญานิประโลกัสมิงปฏิฐาโหนติปานินัง บุญทั้งหลายเนี่ยเป็นที่พึ่งของเราในภพหน้าชาติหน้า เพราะฉะนั้นก็ อยากจะ ให้ข้อคิดนะให้เตือนสติเพื่อไม่ให้เกิดความประมาท คนแก่เฒ่าคนหนุ่มสาวมองไปข้างหน้าด้วยความหวังคนแก่คนเฒ่ามองไปข้างหลังด้วยความภาคภูมิใจ เพราะฉะนั้นก็เมื่อเราคิดได้เช่นนี้แล้ว เราก็จะไม่ประมาทในชีวิตในสุภวาระดิถีขึ้นปีใหม่ นี้ ก็ขออำนวยอวยชัยให้สาธุชนทั้งหลายนะมีความสุขความเจริญ ประกอบการงานสิ่งไหนก็ขอให้สำเร็จ ผลดังที่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ มาดแม้นปรารถนาสิ่งอื่นประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยกุศลสุจริตก็ขอให้ความปรารถนาเช่นนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จตลอดในสุภวาระดิถีขึ้นปีใหม่และตลอดไปด้วยเทอญ
เจริญพรสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ ขอเจริญพรให้ท่านทั้งหลาย ให้กำลังใจกับท่านทั้งหลาย ในช่วงห้วงระยะตลอดเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา ท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติหน้าที่ ทำกิจการงานทั้งปวง ด้วยความตั้งใจ ด้วยความเสียสละ ทุ่มเทเพื่อ ให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลต่อองค์กรที่ตนได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ เป็นธรรมดาการทำงาน ย่อมจะมีปัญหามีอุปสรรค มีข้อท้วงติงมีคำชม ทั้งปวงนี้เป็นเรื่องธรรมดา ท่านทั้งหลายอย่าได้ลำบากใจหรือท้อแท้ใจ เพราะว่า เราทุกคน ทำหน้าที่ด้วยความเต็มใจ แม้นว่าในช่วงห้วงปีนี้ ประเทศไทยเรา ประสบ พบปัญหา โรคระบาดโควิด เหมือนกันกับประเทศอื่นๆดีที่ประเทศไทยเรานั้น มีการช่วยเหลือมีการเกื้อกูลมีการเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน ทำให้การแก้ไขปัญหา ในการ ป้องกันหรือว่า ต่อสู้กับโรคระบาดเป็นไปด้วยความ ดีระดับหนึ่ง ทั้งปวงนี้ เราทั้งหลายต้อง ตั้งใจ ต้องปฏิบัติตามข้อ ประกาศหรือระเบียบที่ทางราชการได้ให้ไว้ ที่สำคัญเมื่อเราทำงานแล้ว ย่อมจะได้เกิดความเข้าใจเกิดปัญหาเราก็ต้องแก้ปัญหาให้เกิดความสำเร็จ และที่สำคัญก็คือ ทำอย่างไรเราจึงจะพัฒนาตัวเราให้ดีขึ้นกว่าเดิมให้มีกำลังใจ อย่าได้ท้อแท้อย่าได้ตกทุกข์ ทุกข์มีไว้เพื่อให้เรารู้เราละ แต่สิ่งที่เราต้องทำให้มากยิ่งขึ้นก็คือความเข้าใจ ความเจริญ การพัฒนา ท่านทั้งหลาย ถ้าหากว่า ท่านได้ ปฏิบัติอยู่ในหลักธรรม มีสติ มีปัญญา มีสติรอบรู้ มีการใฝ่รู้ มีการพัฒนาตัวเราให้มีศักยภาพ มีคุณภาพดียิ่งขึ้น เชื่อมั่นได้ว่าในปีหน้าโอกาสหน้า ท่านทั้งหลายก็จะประสบ สิ่งที่เจริญดีงามงอกงามไพบูลย์ยิ่งกว่าเดิม ขอให้ท่านทั้งหลายนั้น อย่าได้ตื่นตระหนกท้อแท้ ทำจิตใจให้สบาย อย่าได้กังวลว่า ปัญหาเรา มีไว้แก้ ถ้าเราไม่แก้ปัญหาก็จะสะสมหมักหมม ทำให้แก้ไขลำบาก ดุจดินพอกหางหมู ในสุดท้ายนี้ เนื่องในมงคลสมัยคล้ายวันปีใหม่ อาตมาภาพขอ อำนวยพรให้ท่านทั้งหลาย เจริญพร เจริญยิ่งด้วยพรชัยทั้งสี่ประการ กล่าวคือขอให้มีอายุมั่นขวัญหรือขวัญยืนระรื่นจิต วันณะผ่องโสภิตสำฤทธิ์ผล สุขสุดเลิศล้ำสำราญดล พระละล้นก้าวหน้าสถาพร ขอเจริญพร
ในวาระดิถีมงคลสมัย ขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขออัญเชิญเอาพรในทางพระพุทธศาสนา มามอบเป็นธรรมะ รับปีใหม่ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า บุคคลผู้ปรารถนาความโชคดี ผู้ปรารถนาความสำเร็จ ผู้ปรารถนาความมีชัยของชีวิต พึงประกอบด้วยธรรมะสี่ประการ หนึ่ง แสวงหาปัญญา สอง ลงมือทำ สาม ระมัดระวังชีวิต สี่ สลัดทิ้งซึ่งสิ่งไม่ดี แสวงหาปัญญาในที่นี้ ปัญญาในทางพระพุทธศาสนามีสามระดับ หนึ่ง ปัญญาที่เกิดขึ้นจากการฟัง สอง ปัญญาที่เกิดขึ้นจากการคิดพิจารณา และสาม ปัญญาที่เกิดขึ้นจากการลงมือทำให้ชีวิตดีขึ้น การแสวงหาปัญญาจึงต้องประกอบครบสามปัญญาดังที่กล่าว ลงมือทำ ภาษาพระใช้คำว่าตะปะสา คือไม่ใช่ทำเพียงแค่วันเดียว เดี๋ยวเดียว แต่ลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ลงมือทำให้ต่อเนื่องจนผลสำเร็จนั้นเกิดขึ้นจากความเพียรพยายามจนถึงฝั่ง ประการที่สาม ระมัดระวังชีวิต ในทางพระพุทธศาสนาใช้คำว่าอินทริยสังวรา คือสำรวมระวัง ทั้งกาย วาจา พึงระวังไม่ให้เกิดความประมาท และประการสุดท้าย สลัดทิ้งซึ่งสิ่งไม่ดี ตรงกับคำพระท่านสอนว่าสัพพนิสสัคคา ทำดีให้ทั่ว หนีชั่วให้พ้น ฝึกตนให้เป็นคนดี ในสถานการณ์ปัจจุบัน จะเกิดวิกฤตโรคภัยไข้เจ็บนานับประการเพียงใดก็ตาม ขอเราท่านทั้งหลาย แสวงหาปัญญา ลงมือทำ ระมัดระวังชีวิต และสลัดทิ้งซึ่งสิ่งไม่ดี จักเป็นพรชัยของชีวิต ตลอดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอเจริญพร
เจริญพรญาติโยมทุกท่าน ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ปีนี้เราก็ได้ผ่านช่วงวิกฤตหลายๆอย่างมา นับว่าเป็นความลำบากยากแค้นพอสมควร เศรษฐกิจบ้าง ธุรกิจบ้าง การบ้านการเมืองบ้างวุ่นวายกันไปทั่ว โรคภัยไข้เจ็บก็วุ่นวายเข้ามาอีก ทำให้เรารู้สึกตกใจ หวาดหวั่น ไม่สบายใจ รู้สึกมีชีวิตเป็นทุกข์มากกว่าธรรมดา ในช่วงโอกาสเช่นนี้ เราควรจะทำอย่างไรดี บางคนยังคิดไม่ตก ตั้งตัวไม่ได้ รู้สึกหวั่นไหวไปทั่ว แท้จริงนั้น <coughs> ชีวิตของเราเป็นอะไรที่อัศจรรย์มาก ต้องประสบกับสิ่งที่เร้าใจ ทั้งทุกข์และสุขปนๆกันอยู่ สุขมากเกินไปก็เครียด อาจถึงตายได้เหมือนกัน ทุกข์มากเกินไปก็เครียด อาจถึงตายได้เหมือนกัน ในชีวิตของเรานี้ถ้ามันอยู่กลางๆ มันน่าจะสบายๆ ไม่ทุกข์มาก ไม่สุขมาก พอเป็นไปได้อย่างสบายๆ อันนี้น่าจะดี เราก็อย่าไปเครียดกับมันมาก อะไรที่มันผ่านไปแล้ว มันเอาคืนมาไม่ได้หรอก มันก็ผ่านไปแล้วนั่นแหละ ไอ้ที่ยังมาไม่ถึง มันก็ยังมาไม่ถึง อย่ากังวลกับมันมาก ถ้ากังวลกันมาก เราก็จะหลับไม่ลงอีกแหละ เป็นทุกข์ เป็นสิ่งเดือดร้อนใจ สิ่งที่ต้องทำในวันนี้คือตั้งสติให้ดีๆ ชีวิตของเรายังจะต้องอยู่ต่อไปใช่ไหม เมื่อต้องอยู่ต่อไปเนี่ย ตั้งเป้าของชีวิตให้ดีๆ ศึกษาดูว่า เอ๊ะ ไอ้ที่เราทำผ่านผ่านมาเนี่ย แล้วมันก็วุ่นวายมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ย มันต้องการอะไรกันแน่ อย่าไปคว้าดวงดาวที่มันอยู่ไกลมือนัก มันจะลำบากทำยากแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าหากว่าเราตั้งเป้าหมายชัดๆว่าเออชีวิตเราต้องการอย่างนี้นะความเป็นอยู่แบบ ที่พระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่เก้าท่านบอกเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะ เราก็เออแค่นี้เราพออยู่ได้นะ อย่างตอนนี้ภาวะอะไรไม่ค่อยดีเราเอาแค่พออยู่ได้นี่แหละ มีการดำเนินชีวิตแบบพออยู่ได้ก็จะเป็นประโยชน์ดี เมื่อมีชีวิตอย่างนี้เขาเรียกมัธยัสถ์เรียกประหยัดก็จะได้ดีเรียกสันโดษก็ได้เป็นความคิดที่ดี สิ่งใดที่ดีๆทั้งปวงนั้นน่ะ ก็ขอให้ทุกท่านได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ในสิ่งที่เป็นไปได้โดยชอบ ประกอบด้วยธรรมจงทุกประการ เจริญพร
พรปีใหม่ สำหรับปีนี้ คนไทยเราเวลาให้พรเนี่ยบางครั้งก็ขอให้รวย ขอให้ประสบความสำเร็จจริงๆตรงนั้นมันเป็นผลนะ อาตมาก็เลยอยากจะให้พรที่มันเป็นเหตุ เหตุที่จะประสบความสำเร็จได้เช่นเราอยากจะจบหมอเนี่ยกินแล้วนอนกินแล้วนอนกินแล้วนอน มันมีโอกาสที่จะจบหมอได้ไหม ไม่มีทาง พระพุทธเจ้าท่านอยากจะบรรลุธรรมถ้าท่านเข้าป่าแล้วไปนอนอย่างเดียวก็ไม่มีโอกาส ท่านบำเพ็ญเพียรอยู่หกปีเต็มๆ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้พรก็อยากจะให้ที่เหตุก็คือขอให้พวกเรามีความอดทน มีความเข้มแข็ง มีสัมมาทิฏฐิ เวลาจะคิดอะไร double think นิดหนึ่งจะ คิดทุกคำที่พูดไม่พูดทุกคำที่คิดคิดก่อนพูดไม่พูดก่อนคิด คิดทุกสิ่งคิดทุกสิ่งที่ทำไม่ทำทุกสิ่งที่คิด และก็คิดก่อนคิด คิดก่อนคิด ตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญถ้าเราสามารถที่จะทำแบบนี้ได้ พรปีใหม่ไม่ว่าเราจะนึกหวังอะไรมันก็มีโอกาสที่จะสำเร็จผล ท่านอาจารย์พุทธทาสเคยบอกว่า เราดี ดีกว่าดวงดี เพราะดีนั้นมีที่เราดีกว่าที่ดวง ทำดีนั่นแหละเราหน่วงเอาดีทั้งปวงมาทำให้ดวงมันดีเพราะฉะนั้นถ้าปีใหม่นี้อยากจะดวงดีก็เวลาคิดก็ให้คิดในสิ่งที่ดีเวลาจะพูดก็พูดในสิ่งที่ดีเวลาจะทำก็ ทำในสิ่งที่ดีแล้วก็เวลาจะคบคนก็คบคนดีๆเวลาจะ ไปสถานที่ต่างๆก็ไปที่ดีๆนี่ก็เป็น ห้า ดี ที่หลวงพ่อปัญญานันทะวัดชลประทานที่ท่านได้ฝากไว้ ตกลง ห้า ดี นี้จะทำให้เราอยู่กันอย่างมีความสุข ถ้าได้ยินพวกเราจะลืมได้เห็นพวกเราจะจำได้ทำด้วยพวกเราจะเข้าใจเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะให้ทำนิดหนึ่งจ้ะใครดูอยู่ก็ทำตามเลยจ้ะ คิด ดี พูด ดี ทำ ดี คบเพื่อน ดี ไปสถานที่ดี นี่คือ ห้า ดี ที่หลวงพ่อท่านฝากไว้ แล้วก็การทำภาษามือแบบนี้ มันจะช่วยชะลอโรคอัลไซเมอร์ หรือว่าโรคความจำเสื่อม เวลาเราพูดลองทำมือตามขณะที่เราพูด แต่ว่าต้องทำให้มันไปกับเรื่องที่เราพูดด้วย เช่นวันนี้เจอช้างตัวใหญ่มากๆ แล้วก็มีมดตัวนิดเดียวเกาะอยู่ที่หูช้าง อ่ะอย่าง อย่างเนี้ยพอได้ แต่ไม่ใช่แบบว่าแบบว่าแบบว่าวันนี้ไปเจอเจอเพื่อนประทับใจมากอะไรต่างๆ อันนั้นไร้สาระขอเจริญพร
ปีใหม่ในปีนี้ก็อยากจะให้ทุกท่านได้มีสติ แต่ก่อนที่เราจะนึกถึงสตินั้นให้เราระลึกถึงว่าตลอดปีที่เราอยู่นั้นเรามีชีวิตแบบสองทาง ทางที่หนึ่งคือเรามีชีวิตที่ประสบความสุขความสำเร็จ เราก็ต้องใช้สติที่จะดึงตัวเองไม่ให้หลงไปกับความสำเร็จเหล่านั้น ในขณะที่ชีวิตอีกด้านหนึ่งของเรานั้นก็คือชีวิตที่ต้องประสบความยากลำบากความสูญเสีย นั่นคือชีวิตที่เศร้าสร้อย ชีวิตที่ประสบกับความพลัดพราก ท่านก็สอนให้เรามีสติ สอนให้ยกตัวเอง สอนให้ยกจิตใจตัวเองขึ้นมา ในขณะที่เราเศร้าสร้อยก็ให้มีสติอีกเช่นเดียวกัน ซึ่งทั้งสองแนวทางนั้น เราต้องมีสติประคองไว้ไม่ให้ตัวเองลอยขึ้นด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ และขณะเดียวกันก็ไม่ให้เราหดหู่เศร้าสร้อยกับความทุกข์ที่เรากำลังเผชิญ นั่นคือวิถีชีวิตที่พระพุทธศาสนาสอนให้คนที่ประสบ โรคภัยที่เกิดขึ้นจากความทุกข์ คำว่าโรคนั้นก็คือโรคที่เกิดขึ้นทางใจ เพราะว่าคนในทุกในยุคสมัยปัจจุบันนั้นก็ต้องประสบกับปัญหาต่างๆ แต่ปัญหาเหล่านั้นเป็นปัญหาทางกาย ปัญหาทางกายนั้นทุกคนอาจจะแก้ไขรักษาให้หายได้ ไม่ว่าจะชั่วชีวิตนี้ก็ตาม ทุกอย่างถือว่าเป็นยารักษากายได้ แต่เรื่องของทางจิตใจนั้นเป็นเรื่องของการฝึก ยาที่ดีที่สุดก็คือยาที่เราฝึกขึ้นมาจากจิตใจ ความอยากความต้องการความทุกข์ทรมานที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะเราใส่ใจกับวัตถุร่างกายมากเกินไป งั้นแล้วจึงเป็นที่มาของการที่พระองค์ทรงสอนทรงแนะ ให้เราฝึกจิตใจ งั้นแล้วในท้ายที่สุดนี้ก็ขออำนาจ คุณพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ให้สืบสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอพระธรรมรัตน์กำจัดพาลจนผดผ่านผุดผ่องพ้นผองภัย ขออำนาจพระสังฆรัตน์กำจัดโลกให้เสื่อมโศกสืบชนจนเกินไข ขอพระไตรลักษณ์ดังฉัตรชัยเจริญชัยเจริญศรีทวีคูณ ขอเจริญพรปีใหม่ทุกๆท่าน
อายุที่เราได้มา คือเวลาที่เราสูญเสียไป ผ่านมาแล้วนะท่านทั้งหลายหนึ่งปี เราสูญเสียเวลาอะไรอีกมากมาย ซึ่งเป็นสิ่งที่มีค่าของชีวิต เราทั้งหลาย ก็มีความปรารถนาในสิ่งที่เป็นมงคลของชีวิต เราทุกคนมีความปรารถนาในสิ่งที่ดีที่งาม แต่ถามย้อนกลับว่า เราได้ทำสิ่งใด ที่เป็นเหตุให้เกิดมงคล กับชีวิตของเราบ้างแล้วหรือไม่ ในทางพระพุทธศาสนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเรื่องมงคล คือมงคลสามสิบแปดประการสิ่งแรกถ้าท่านอยากจะเจริญก้าวหน้าหรือชีวิตนี้จะเอาดีให้ได้นี้สิ่งแรกก็คืออเสวนาจะพาลานังบัณฑิตานันจะเสวนา สอง มงคลนี้น่าจะเป็นสิ่งที่นำพาความดีงามให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราได้ ลองทบทวนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในช่วงห้วงเวลาใครบ้างที่เป็น คนใกล้ชิด ที่เป็นคนพาลดังมงคลข้อที่หนึ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสชัดเจนว่าไม่คบคนพาลอเสวนาก็คือไม่เสพไม่อยู่ร่วมนะไม่คบค้าสมาคมกับบุคคลผู้ที่เป็นพาลคำว่าพาลก็คือคนอ่อนแอ นะอ่อนแอทางด้านจิตใจ อ่อนแอทางด้านกำลังความคิดกำลังวาจากำลังความดีอ่อนแอหมด แล้วคนพาลจะมีปกติ อยู่อย่างหนึ่งก็คือ พูดชั่วคิดชั่วทำชั่วอยู่ตลอด แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งนั้นนี่เป็นสิ่งที่ดีที่งามสิ่งใดก็ตามเป็นสิ่งที่ดีไม่มีโทษมีแต่ประโยชน์อยู่ฝ่ายเดียวสิ่งนั้นคือความดีที่เป็นกุศลในโอกาสนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายได้น้อมเอา องค์ธรรมสิ่งที่เป็นสาระของชีวิต เข้ามาสู่จิตสู่ใจสั่งสมคุณงามความดี ไว้เพื่อเป็นมงคลเป็นราศีแก่ชีวิตเมื่อมงคลเกิดราศีเกิดขึ้นกับชีวิต บุญญาวาสนาบารมีก็ก่อกำเนิดเกิดขึ้น คิดอะไรทำอะไรเมื่อเป็นบัณฑิตแล้วจิตใจผ่องใสแล้วก็จะนำซึ่งความดีความงามก่อกำเนิดเกิดขึ้นเป็นความร่มเย็นในชีวิตไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจ ทั้งตนและคนอื่นขอให้ท่านทั้งหลายจงดำรงอยู่โดยธรรมตลอดปีใหม่นี้ ทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร
เชื่อว่าพรดีที่เรานำมาฝากกันจะทำให้ปีใหม่ของทุกท่านสดใสมากยิ่งขึ้นนะคะ ช่วงหน้าคุณแม่ปรางรัตน์จะมีอะไรมาฝากไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ ช่วงธรรมาภิวัฒน์
ธรรมาภิวัตน์วันนี้ปรางรัตน์มีอีกหนึ่งพรดีจากท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกรุงเทพที่พุทธศาสนิกชนอย่างเราท่านพึงได้น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติมาฝากกันด้วยค่ะ
เนื่องใน โอกาสปีใหม่ ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่งพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า จะมาถึง อนุภาพ ขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายใน พระศาสนา ใน ความดีงามทั้งหลายที่ทุกท่านได้ปฏิบัติบำเพ็ญมา จงรวมกันเป็นตบะเดชะเป็นพระวใจเป็นปฏิพรตอบสนองให้ ทุกท่าน แคล้วคลาดปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปสรรคอันตราย มีกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญาสามารถที่จะบริหารชีวิตจิตใจ ปฏิบัติจิต ด้วยความ ระลึกรู้ โดยสติโดยปัญญาโดยธรรมะขอให้พวกเราได้ยึดหลัก ปัจจุบันอารมณ์ ปัจจุบันขณะปัจจุบันจิตไว้ คิดดีพูดดีทำดี และดำรงอยู่ใน แนวทางแห่ง ความดี ตามหลักมัชฌิมาปฏิปทา อิทัปปัจจยตา เมื่อเรายึดหลักนี้แล้ว นำเอามาปรับใช้ในชีวิตจิตใจของเรา ในครอบครัวของเรา และในสังคมของเราขยายผลออกไป ถ้าเราได้ร่วมกัน ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ในกรอบแห่งคุณงามความดีดังกล่าวแล้ว ความสวัสดีก็ยอมเกิดมีแก่พวกเราทุกคน อย่างแน่นอน ขออนุภาพแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คุณงามความดีทั้งหลายที่เราได้ตั้งใจบำเพ็ญ ตามหลักธรรมคำสอนของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระบรมศาสดาในพุทธศาสนา และตามหลักธรรมของศาสดาของทุกท่านที่นับถือศาสนาต่างกัน ในทางทำคุณงามความดีแล้วก็ขอ ทุกท่านทุกคน ทุกเชื้อชาติทุกศาสนาที่อาศัยอยู่ใน แผ่นดินไทยนี้ประสบความสุขสวัสดีโดยทั่วกัน ขอเจริญพร
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพรมงคลทั้งหลายที่ทางรายการนำมามอบให้จะช่วยเสริมสิริมงคลทำให้คุณผู้ชมมีความสุขสวัสดีตลอดปีและตลอดไปเลยนะคะ
และกลับมาพบกับเป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ได้ใหม่ในเช้าวันเสาร์และอาทิตย์หน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ